ถ้าตุ๊กตาตัวหนึ่งสามารถผมยาวได้เอง โดยไม่มีใครตัด ไม่มีใครต่อ คุณคิดว่ามันคือปาฏิหาริย์หรือมีบางอย่างสิงสถิตข้างใน นี่เป็นคำถามที่ใครหลายคนคงสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันในวงนี้ขอเล่าครับ มึงเคยได้ยินเรื่องตุ๊กตาโอคิคุปะ
อืมที่ตุ๊กตามันผมยาวขึ้นป่ะใช่ไหม
ใช่ มันเป็นไอ้ตุ๊กตาญี่ปุ่นที่มันผมยาวขึ้นที่เขาจะตัดผมกันทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะที่มันเป็นงานเคยไปปะที่เมืองซัปโปโร
เออ อื ม อืมไอ้เหี้ยกูไม่เคยไปญี่ปุ่นด้วยซ้ำ
มึงเคยสงสัยว่าทำไมตุ๊กตาตัวเนี้ยผมมันถึงยาวขึ้นเรื่อย
เออกูคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ไหมวะอันนี้ไม่รู้นะอันนี้อันนี้เดาแบบไม่รู้เลยเลย
ๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวกูมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมันมีหลายแง่มุมให้พูดอยู่แต่กูจะเล่าถึงประวัติมันก่อนละกัน คือประวัติเนี่ยมันจะต้องย้อนกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีชายคนหนึ่งชื่อคุณเอคิชิซูซูกิเนี่ยเขาเนี่ยได้ไปเที่ยวงานประจำปีที่เมืองซัปโปโร แล้วเขาก็ได้พบกับตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวหนึ่งใส่ชุดกิโมโนซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจซื้อให้น้องสาวของเขาซึ่งน้องสาวของเขามีชื่อว่า คิคุโกะซูซูกิคิคุโกะเนี่ยดีใจและชอบตุ๊กตาตัวนี้เป็นพิเศษเธอเลยตั้งชื่อมันว่าตุ๊กตาโอคิคุ คิคุโกะกับโอคิคุเนี่ยมักจะตัวติดกันตลอดเวลา เวลากินเวลานอนมักก็จะอยู่ด้วยกันตลอด แต่ว่า เรื่องดีๆของครอบครัวนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน คิคุโกะได้ป่วยลงเป็นโรคร้าย ไอตอนที่คิคุโกะป่วยเนี่ยที่บ้านของเธอก็เอาตุ๊กตาโอคิคุเนี่ยมาไว้อยู่ใกล้ๆกันให้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเหมือนตุ๊กตาเน่าของเด็กน้อยว่าอะไรอย่างเงี้ยป่ะเออเออ
ใช่ สองคนก็เลยผูกพันกับตุ๊กตาตัวนี้มาก จนวันหนึ่งเรื่องโชคร้ายของครอบครัวนี้ก็มาถึง หลังจากที่คิคุโกะเนี่ยได้ป่วยมาเป็นสักระยะหนึ่งละคิคุโกะก็เหมือนทนการป่วยไม่ไหวเธอก็เสียชีวิตลง
อืม
ทีเนี้ยทางครอบครัวซูซูกิเนี่ย เขาก็โศกเศร้าเสียใจมาก ก็เลยจัดพิธีศพให้เธอแล้วก็เอาตุ๊กตาโอคิคุเนี่ยไปวางไว้บนหลุมศพเธอเพื่อให้เป็นเหมือนเพื่อนเล่น
อืมอืม
ให้กับเด็กน้อยเนาะต่อมาได้ไม่นานพี่ชายคุณเอคิชิซูซูกิเนี่ยต้องไป รับใช้ชาติในช่วงสงคราม แล้วก็หลังจากที่สงครามจบลงเนี่ยคุณเอคิชิเนี่ยเขาก็ได้กลับมาที่บ้าน แล้วเขาก็ยังคงนึกถึงน้องสาวที่จากไปก่อนวัยอันควรเนาะ เขาจึงได้ไปที่เยี่ยมที่หลุมศพของเธอ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เขาเจอหลังจากที่ไปเยี่ยมมันเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงก็คือตัวผมของตุ๊กตาเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันมีความยาวอยู่ที่ประมาณปะบ่า
อืม
แต่พอหลังจากที่คุณเอคิชิเนี่ยไปดูอีกรอบหนึ่ง ผมของตุ๊กตาเนี่ยมันยาวขึ้นกว่าเดิมมาก
อืม
คุณเอคิชิเนี่ยเลยสงสัยว่าอาจจะมีวิญญาณน้องสาวของเขาเนี่ยอยู่ในตุ๊กตาหรือเปล่า
อืม
เขาเนี่ยจึงนำตุ๊กตาตัวเนี้ย ไปฝากไว้ที่กับเจ้าวาดที่วัดมันเนนจิเพื่อให้แบบสวดพิธีศพให้กับน้องสาวเขาให้ไปสู่สุคติ
อืมอืม
อืม นับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมเส้นผมของไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยมันก็ยังคงยาวขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงจุดปัจจุบันนี้เลย
ทุกวันนี้คือมันยังยาวอยู่ไหมทุกๆแบบทุกวันนี้เนี่ย
ใช่ทุกวันนี้มันยังยาวขึ้นเรื่อยๆและเนี่ยมันเลยเป็นเหมือนกิมมิคหรือเรื่องที่
เชี่ย
ทำให้เรื่องเนี้ยกลายเป็นตำนาน
อ๋อ
แต่ว่าไอ้ประวัติของมันเนี่ยมันดันมีอีกสองฉบับบันทึกที่เขาแย้งไว้ที่ไม่ตรงกับฉบับแรก
คือ อ๋อคือไม่เหมือนกับที่เราเมื่อกี้
ใช่
อ่าเป็นยังไง
ซึ่งฉบับที่สองนะครับเป็นฉบับเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ยเขาบอกว่าแทนที่จะเป็นพี่ชายเนี่ยที่เป็นคนเอาตุ๊กตามาให้เจ้าวาดเนี่ย
อืม
แต่เป็นพ่อของเด็กคนนั้นแทนซึ่งพ่อเนี่ยมีชื่อว่าซูซูกิซูเกชิจิ
อืม อืม
มาที่วัดเนี่ยเพื่อฝากลูกสาวเขาไว้พร้อมทั้งคำพูดที่แบบคลุมเครือบอกกับเจ้าวาดว่า นี่คือลูกสาวของฉันโปรดดูแลเธอให้ดีหลังจากนั้นคุณซูซูกิเนี่ยเขาก็ออกไปเดินทางไปที่เมืองเกาะแล้วเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย
อืมอืม
อืมผ่านไปได้ไม่นานในแบบฤดูร้อนของปีที่สามเจ้าอาวาสเนี่ยของวัดเนี่ยได้ฝันประหลาดเว้ยฝันประหลาดติดต่อกัน เขาฝันว่าเนี่ยคุณซูซูกิเนี่ยคนที่เขาเคยมาฝากลูกสาวไว้เนี่ยอยู่ในร่างเปียกโชกราวกับถูกแบบว่าถูกราดน้ำยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเขาเว้ยแล้วคุณซูซูกิเนี่ยเขาก็อ้อนวอนเสียงที่แหลมคม มาว่า โปรดตัดผมของลูกสาวของฉัน คิโยโกะ ซึ่งเจ้าอาวาสเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจหยิบตุ๊กตาเด็กผู้หญิงคนนั้นอะที่คุณซูซูกิเคยมาฝากไว้เอามาดู
อืม
ซึ่งพอเปิดออกมาปุ๊บสิ่งที่มันเห็นน่ะก็คือผมบ๊อบเนี่ยที่มันเคยยาวถึงแค่หูเนี่ยตอนเนี้ย มันยาวเลยจากหูเนี่ยไปถึงเอวละ
แปลว่าในเคสเรื่องที่เล่ามาอีกเรื่องที่เป็นเรื่องที่สองเนี่ย
อืม
คือคุณพ่อมาฝากแต่อาจจะเสียชีวิตแล้วหรือยังไงก็ตามแล้วมาเข้าฝันพระอย่างนี้ใช่ไหมให้มาขอให้ตัดผมตุ๊กตาตรงนั้นให้หน่อยอย่างนี้ป่ะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
แต่ว่าฉบับนี้ก็ไม่ได้มีความน่าเชื่อถือมากซึ่งมันมีอีกฉบับหนึ่งที่มันตีพิมพ์ออกมาแย้งในเรื่องนี้ก็เป็นฉบับที่ตีพิมพ์โดยนิตยสารยังเลดี้ในปีหนึ่งเก้าหกแปด
เออเออ อืม
ซึ่งตุ๊กตาวัดมันเนนจิเนี่ยถูกนำเสนอไปครั้งแรกเนี่ยในชื่อตุ๊กตาโอคิคุบนบทความนี้เลยซึ่งที่น่าสนใจเนี่ยบทความนี้เนี่ยเป็นผู้แต่งเดียวกับนิตยสารยังเลดี้
แต่แต่ไม่เหมือนกับอันอันที่สองใช่ไหม
อ่าใช่ซึ่งในบทความฉบับนี้เขาเขียนไว้ว่างานมหกรรมฮอกไกโดเนี่ยที่จัดขึ้นในเมืองซัปโปโรเนี่ยคุณซุเกคิจิเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายเหมือนในฉบับแรกได้พาคิคุจังเนี่ยไป ซื้อตุ๊กตาที่นั่น ซึ่งเขาก็ได้ซื้อตุ๊กตาตัวหนึ่งให้กับน้องสาวเขาซึ่งมีชื่อว่าโอคิคุเหมือนตามเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นเลย
เออ
แต่ว่าจุดที่มันแตกต่างเนี่ยก็คือ ในตอนที่พี่ชายเนี่ย ในฉบับแรกคือพี่ชายเนี่ยฝากตุ๊กตาให้กับเจ้าวาดแล้วไปสงครามใช่ไหมแต่ฉบับนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณซูเกคิจิที่เป็นพี่ชายเนี่ยฝากตุ๊กตาไว้กับที่เจ้าอาวาสแต่เขาย้ายไปทำงานที่เมืองฐานหิน
อืม
แทน
อ๋อ
อืม แล้วทีเนี้ยจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือ เมื่อพี่ชายที่ฝากเจ้าวาดแล้วไปทำงานที่เหมืองถ่านหินแทนเนี่ยเขาไม่ได้กลับมา แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้เจ้าวาดเนี่ยเหมือนเขารู้ว่าทำไมตุ๊กตาตัวนี้มีสิ่งผิดปกติก็คือเจ้าวาดเนี่ยเขาได้ไปบังเอิญกวาดไปกวาดตุ๊กตาตัวเนี้ยอยู่ใต้ฐานพุทธรูปเขาเก็บไว้ตรงนั้น
อืม
แล้วเขาก็เปิดเจอออกมาว่าตอนที่ฝากเนี่ยตอนแรกเนี่ยตุ๊กตามีแค่ผมบ๊อบแต่ตอนเปิดออกมาตอนที่ไปทำความสะอาดอีกทีเนี่ยตุ๊กตามีผมที่ยาวจนถึงเอวแล้วอืม
อ๋อก็คือเจอว่าผมยาว
ใช่
ด้วยตัวเอง
ใช่
อ๋อสรุปก็คือมีสามเรื่องใช่ไหมสามสามรอ
มีสามฉบับ ใช่
อ่าอันอันแรกเป็นพี่ชายอันที่สองเป็นพ่ออันที่สามกลับเป็นพี่ชายอีกแต่สองกับสามเนี่ยคนที่ตีพิมพ์คนเดียวกันอีก
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่า ใช่
ไอ้เหี้ยงั้นแปลว่าเรื่องนี้มันเชื่อได้มากแค่ไหนวะจริงปะเพราะว่าแบบ เป็นเรื่องเดียวกันแต่มีแบบสามแบบมาเล่าที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันจะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนว่ามันจริงกับไม่จริงอะไรเงี้ย
ใช่เรื่องนี้แหละที่ทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับตุ๊กตาโอคิคุว่าตกลงไอ้ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่ถูกเล่าผิดหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าถูกแต่งเติมขึ้นมาไปเรื่อยๆกันแน่
อืม
แต่ไม่ว่าต้นกำเนิดของเรื่องเล่าเนี่ยจะเป็นยังไงสิ่งหนึ่งที่ทุกบันทึกจะพูดตรงกันเสมอก็คือผมของตุ๊กตาตัวนี้มันไม่เคยหยุดยาวขึ้นเลย
อ๋อ
อืม
แล้วสรุปผมมันยาวขึ้นได้ยังไงวะ
คือต้องเล่าก่อนว่าผมของมนุษย์เนี่ยมันยาวขึ้นได้ยังไง คือผมของคนเราเนี่ยมันยาวได้เพราะมันมีเซลล์รากผมที่มันมีชีวิตเว้ยมันจะเดินขึ้นเติบโตตามสารอาหารหรือเลือดที่มันไหลเวียนไปเลี้ยงสิ่งต่างๆแต่ว่าตุ๊กตามันไม่มีสิ่งนี้
อืม เออจริงแล้วมันจะยาวได้ไง
คือมันจะมีวิธีหนึ่งที่เขาที่น่าสนใจมากในแถบญี่ปุ่นและแถบทางฮาวายเป็น เขาเนี่ยจะใช้วิธีดั้งเดิมในการปลูกผมตุ๊กตาเว้ยซึ่งมันจะเป็นวิธีพิเศษคือเขาเนี่ยจะเอาเส้นผมเนี่ยที่ยาวเนี่ยมาพับครึ่ง แล้วผูกเป็นห่วงตรงกลางเว้ย จากนั้นเนี่ยเขาจะเอา ห่วงตรงนั้นอะไปเสียบลงในรูบนหัวของตุ๊กตาแล้วติดด้วยกาวที่ชื่อว่านิกิว คือถ้าเอามองง่ายๆก็คือ ถ้าเราต้องการผมตุ๊กตาเนี่ยที่มันยาวแค่สิบเซนติเมตรเนี่ยจริงๆเนี่ยเราต้องใช้ผมยาวที่อาจจะยาวถึงสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนเพื่อพอพับครึ่งเนี่ยมันจะได้สิบเซนตามที่เราต้องการ
ก็คือสรุปก็คือผมตุ๊กตาเวลาเขาทำเนี่ยก็คือสิบสิบประกบแบบพับครึ่งใช่ไหมพับครึ่งอย่างนี้
ใช่ อืม
อ่าแล้วก็เอาไปใส่ที่ผม
ใช่
ใส่ที่หัวของตุ๊กตา
อืม
อ่าแล้วมันยาวยังไง
คือ ตามทฤษฎีเนี่ยคือเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยกาวที่มันติดอยู่บนผมเนี่ยมันอาจจะเสื่อมสภาพแล้วทีเนี้ยเส้นผมของบนหัวตุ๊กตาเนี่ยมันจะค่อยๆเลื่อนตัวลงมาไอ้ส่วนที่มันซ่อนอยู่ข้างในมันอาจจะโผล่ออกมาทำให้ผมมันยาวขึ้นได้อันนี้คือตามทฤษฎีที่เขาคิดขึ้นมา
อ๋อ ก็คือกาวมันเสื่อมสภาพมันเลยค่อยๆยาวขึ้นยาวขึ้นใช่ไหมแต่มันก็อธิบายไม่ได้อยู่ดีป่ะว่าแบบ
ใช่ ใช่
เออทำไมผมมันถึงยาวขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้มันนานแล้วใช่ไหมเรื่องที่เออซึ่งแปลว่าแบบทุกๆปีเขายังตัดผมตัดผมตัดผมของตุ๊กตาตัวนี้ตลอดถูกปะ
ใช่ ใช่
ซึ่งกูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็ไม่ make sense อยู่ดีปะไม่งั้น
ใช่
วันหนึ่งผมก็ต้องหมดอะที่มันที่มันยาวขึ้นยาวขึ้นอะถูกไหมแต่อันนี้มันยังยาวอยู่เรื่อยๆกูรู้สึกว่าใช่เหรอวะ
ใช่ ใช่ จากเอ่อภาพถ่ายล่าสุดนะก็คือตุ๊กตาของผมโอคิคุเนี่ยมันก็ยาวเลยเอวไปเรื่อยๆ คนเนี่ยที่พยายามอธิบายนะเขาก็พยายามอธิบายว่าจริงๆผมมันจะพับอยู่ข้างหลังหรืออาจจะเป็นแบบติดกาวแล้วมันหลุดออกมาอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังให้คิดตามดีๆนะ
อืมอืม
ผมในแต่ละวิธีเนี่ยถึงเราตัดออกไปมันก็ไม่น่ายาวขึ้นได้เรื่อยๆถูกปะ
อืม
จากผมที่มันยาวแค่ปะบ่าเนี่ยต่อให้พับไว้ยาว สองสาม เท่ายังไงอ่ะมันก็ควรจะไม่ไม่ควรจะยาวถึงหัวเข่าอ่ะมันยาวเกินไปจากการที่คำนวณคร่าวๆเนี่ยผมของคนของโอคิคุเนี่ยจริงๆมันยาวกว่าที่มันควรจะเป็นประมาณถึง สามสี่ เท่าเลยนะเอาจริงอ่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้คนหลายคนรู้สึกว่าถึงมันมีคำอธิบายอะไรออกมาแต่ก็ยังแปลกอยู่ดีเรื่องเนี้ยแล้วมันก็ยังมีอีกเรื่องนึงที่มันน่าขนลุกกว่าเรื่องผมแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องไปดูใกล้ๆหรือว่าถ่ายภาพใกล้ๆถึงจะเห็นนะ
อืมอืม
คือในหลายภาพที่เขาถ่ายตอนใกล้ๆเนี่ยในช่วงเวลาที่มันต่างกันในแต่ละยุคเนาะ ปากของตุ๊กตาโอคิคุเนี่ยมันจะเหมือนไม่เหมือนเดิมเลยคือบางภาพเนี่ยปากเนี่ยมันจะปิดสนิทบางภาพโอคิคุก็จะเหมือนอ้าปากออกมาซึ่งมีคนที่ดูภาพเหล่านี้หรือคนที่เขาเห็นใกล้ๆเนี่ย เขาจะเห็นว่าในปากนั้นน่ะเหมือนจะมีฟันของโอคิคุค่อยๆงอกเหมือนเป็นฟันเด็กค่อยๆงอกออกมา
อืมอืม
อืม พอ รวมทุกอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยทั้งเรื่องยาวของผมหรือว่าเรื่องของฟันเนี่ยมันเลยเหมือนมีคำถามที่คนสงสัยว่าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันมีเด็กอยู่ข้างในตุ๊กตาตัวนั้นหรือเปล่า
เป็นแบบวิญญาณเด็กงี้ใช่ไหมเออ
ใช่มันเป็นไปได้ไหมที่ตุ๊กตาตัวนี้มันจะไม่ได้เป็นแค่ตุ๊กตาธรรมดามีวิญญาณเด็กสิงอยู่หรือเปล่า
อืม
อืม
คือจริงๆเรื่องผมมันเป็นเรื่องเมนเนาะแบบผมยาวขึ้นเนี่ยแต่แบบเออพอมีเรื่องฟันด้วยแบบว่าเรื่องแบบปากที่มันแบบเปิดปิดแบบในแต่ละครั้งที่แบบเออก็น่ากลัวอยู่นะแบบว่าถ้าเราไม่ได้ไปดูตุ๊กตาตัวนี้จริงๆที่มันตั้งอยู่ที่วัดอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยเหมือนอันนั้นเลยเหมือนของอังกฤษของฝั่งยุโรปอะจะชื่ออะไรนะไอแอนแอนนาเบลปะเออ
ใช่ อืม ใช่ ใช่นะเบล
feel อย่างนั้นป่ะเป็นแบบที่เหมือนตุ๊กตาผีสิงอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่แต่สุดท้ายเรื่องนี้มันก็ยังเป็นปริศนาที่เขายังเถียงกันอยู่นะในปัจจุบันเพราะว่ายังไม่มีวิทยาศาสตร์อันไหนที่เข้าไปพิสูจน์ว่าผมมันขึ้นยาวได้ยังไง จริงๆมันมีเรื่องหนึ่งก็คือเหมือนเขาเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยไปพิสูจน์
อืม
ดี เอ็น เอ ว่าเส้นผมของโอคิคุเนี่ยมันเป็นเป็นพลาสติกหรือว่ามันเป็น
มันควรจะเป็นได้เนาะใช่ไหมเอออ่าอ่า
ผม ใช่หรือว่ามันเป็นขนผมจริงๆซึ่งผลเนี่ยมันก็ออกมาว่า ดี เอ็น เอ ของผมบนโอคิคุเนี่ยเป็น ดี เอ็น เอ ของคนจริงๆแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถืออาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้เป็นที่น่าเชื่อถือหรือสูงมากเพราะเนื่องจากเรื่องนี้โดนเปิดเผยทางวัดมานินจิเขาบอกว่ามีนักวิจัยมาเหมือนมาทำการพิสูจน์
อืม
แต่เป็นเรื่องของทางวัดเขาบอกมาแต่เราก็ไม่มีเอกสารหรือ paper อะไรจริงๆที่มันรองรับว่า
อ่าอ่าไม่ไม่มีไม่มีหลักฐานเนาะเออเออ
ใช่ที่มันมีการพิสูจน์จริงๆ
อืม
อ่ะด้วยความเรื่องเนี้ยที่มันค่อนข้างมีความคลุมเครือนิดนึงก็เลยไปดูทางคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่เขาได้เมนไว้กันว่า ความเห็นของเรื่องเนี้ยเขาเป็นยังไงซึ่ง เท่าที่ดูมาก็แบ่งได้เป็นสองฝั่งเลยนะ
อืม
คือฝั่งแรกเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อว่าเอ้ยไอ้ตุ๊กตาตัวนี้แหละมันเป็นตุ๊กตาผีสิงเพราะว่าผมเรื่องผมเรื่องฟันเนี่ยมันก็ยาวขึ้นจริงๆอืมหลายคน
อืม เออก็เลยเชื่อไปทางไสยศาสตร์เลยฝั่งหนึ่งอ่า
อาจจะหลายคนก็คิดว่าเอ้ยผมมันยาวขึ้นเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรลึกลับบ้างแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
อืมแต่มันก็จะมีฝั่งบางฝั่งที่เป็นฝั่งยุโรปที่เขามองว่ามันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบไม่จริง
อืม
มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเรื่องเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็แตกออกเป็นสองฝั่งนะ
อืม อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องเนี้ยเราคิดว่า ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องนี้มันก็ไม่ผิดเราแค่มาคุยกันในมุมของเรื่องเล่า
อืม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 
สนุกสนุกละกัน ส่วนใครที่สงสัยหรืออยากไปดูตุ๊กตาโอคิคุตัวจริงๆเนี่ยก็สามารถเชิญไปดูได้ที่วัดแมนินจินะครับก็ยังคงจัด ทุกๆปีที่เมืองอ่าอิวามิซาวะฮอกไกโดนะครับผมก็มีการจัดพิธีนี้เรื่อยๆเนาะ
ถ้ากูไปญี่ปุ่นเนี่ยกูต้องไปเมืองนี้สักรอบอะไปดู
ไปดิ
เออจริงอยากรู้ว่าแบบว่าเอ้ยไม่แบบจริงๆแล้วแม่งแบบว่าตุ๊กตามันเป็นหน้าตายังไงมันมีจริง
เอาจริงถ้าเรามีวิธีพิสูจน์นะถ้าเราอยากรู้ว่ามันยาวจริงไม่จริงเราก็ไปเอากลับมาไว้ที่บ้าน
อุ้ยไม่เอาเอาเลย <laughs> สุดท้ายนะครับคุณผู้ฟัง คิดว่าเรื่องของโอคิคุเนี่ยเป็นยังไงบ้างมันเป็นตำนานที่ถูกแต่งเติมหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ถูกซ่อนอยู่ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับครั้งต่อไปนะเป็นไงเราจะคุยกันเรื่องอะไร
เอ่อครั้งต่อไป เคยฟังเรื่องนี้ปะ ฉันสวยไหม
อ๋อผีผีปักฉีกแล้ววะใช่ไหม
อ่า
ของญี่ปุ่นเออเออเคยเห็นที่เขาใส่แมสเออเออเคยเห็นเคยเห็น
ใช่ ใช่ ก็ครั้งต่อไปเราจะมาเล่ากันเรื่องผีปากฉีกนะครับผมคูจิซาเกะออนนะแล้วเจอกันครับ